สวัสดีค่ะทุกคน อีกสักขบวนค่ะวันนี้ กรุงเทพฉะเชิงเทราจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่เจ็ด อีกแค่สามนาทีออกมาแล้วค่ะ เป็นรถไฟดีเซลรางค่ะ ค่ะ ไปแล้ว เร็วมาก โอ้อันนี้เร็วอ่ะทุกคน เนี่ยค่ะไปละ โอ้รถจับเวลาแค่หนึ่งนาทีเท่านั้น ที่ออกไป เขาบอกว่าอีกสามนาทีจะได้เวลา เที่ยวกรุงเทพฉะเชิงเทราออกรถจับเวลาได้หลังจากที่เขาพูดอีกนิดเดียวเองหนึ่งนาทีแล้วแบบรถก็สตาร์ทออกไปเลย เร็วแล้วก็แรงมาก เนี่ยค่ะ อันนี้ไม่มีหัวลากนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ๆเพื่อนๆท่านใดก็ที่ชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้โรสด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ